คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังเราอยู่กันช่วงวันท้ายท้ายของปีกันเลยนะครับวันนี้วันที่สามสิบ ธันวาคมครับปฏิทินกำลังจะถูกเปลี่ยนผ่านไปนะครับ ในธีม The Spirit of Christmas สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งก็ เลยคริสต์มาสไปแล้วครับวันนี้คงต้องบอกเล่าเรื่องราวของประสบการณ์วันท้ายๆของปีกันนะครับคริสต์มาสปีนี้เป็นยังไงบ้างครับมีความสุขกันดีไหมได้รับของขวัญจากซานตาคลอสไหมหรือว่าได้เป็นซานตาคลอสตัวนั้นที่มอบของขวัญมอบความสุขให้กับผู้คนครับสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยนะครับยังคงรับใช้พี่น้องผ่านทางงานสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำรายการทีวีทำช่อง YouTube ถ่ายทอดสดบันทึกเทปทำสกู๊ปทำรายการวิทยุแล้วก็ทำพอดแคสต์ที่ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังอยู่นี่แหละครับในช่วงของ วันพระคริสตสมภพนะครับหรือวันคริสต์มาสหรือเราจะเรียกว่าเทศกาลคริสต์มาสก็ได้ครับปีนี้สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยมาแปลกนิดนึงตรงที่ว่าเราได้เข้าไปครับมีส่วนร่วมกับงานในภาคของสังคมพอสมควรนะครับการช่วยเหลือปกติแล้วนะครับสถานสงเคราะห์ผู้พิการของคามิเลียนที่ลาดกระบังเนี่ยครับเขามีงานประจำปีเขาก็จะมีโต๊ะจีนนะครับการจับฉลากสอยดาวประมูลภาพอะไรต่างๆปีนี้ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับก็เลยชวนสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับไปไลฟ์สดเหตุการณ์หรือแม้กระทั่งอย่างบ้านสุขฤทัยนะครับที่ใกล้ๆวัดแม่พระฟาติมาที่นั่นก็มีสตรีนะครับที่ได้รับการเอาเปรียบจากชีวิตหรือมีความ ยากลำบากนะครับก็มีคณะซิสเตอร์ศรีชุมพาบาลก็ไปช่วยนะครับสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมถ่ายทอดเรื่องราวสิ่งเหล่านั้นออกมาครับแต่วันนี้สิ่งที่อยากจะเล่าน่าจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับคำว่าเรื่องเล่าปลายปีดีร้าย จะผ่านไปครับทุกๆวันของชีวิตนะครับก็จะผ่านเราไปแม้กระทั่งสิ่งที่ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังอยู่ครับพอดแคสต์ของคาทอลิกในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ารับใช้พี่น้องมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับจนถึง วันนี้นะครับโอ้เกือบปีเลยทีเดียวนะครับเราจัดตอนอะไรกันมาบ้างครับผมลองไปดูย้อนกลับไปนะครับเราเปิดด้วยตอนที่เป็นธีมเรื่องของรักระหว่างล็อกนะครับก็เป็นเรื่องราวของความรักครับแต่ระหว่างล็อกก็คืออยู่ในช่วงของโควิดนั่นเองนะครับในเดือนมีนาคมเราไปพบเรื่องราวของเขาชื่อโยเซฟครับปีนี้พระศาสนาจักรคาทอลิกให้เป็นปีนักบุญโยเซฟนะครับเราก็เลยบอกเล่าเรื่องราวของ อ่านักบุญโยเซฟนะครับถัดไปครับเป็นธีมหิมะตกเดือนเมษายนนะครับเป็นเรื่องแปลกๆแต่เกิดขึ้นจริงแม้ว่าหิมะจะไม่สามารถตกในเดือนเมษายนได้นะครับแต่หลายๆเรื่องครับเกิดขึ้นจริงๆนะครับในเรื่องที่ในรายการได้เล่าให้กับท่านผู้ฟังนะครับในเดือนพฤษภาครับพาท่านผู้ฟังไปฟังเรื่องราวของในการเดินทางมีประตูบานหนึ่งครับโอ้โหแล้วก็ชื่อตอนนี้ก็แตกต่อไปครับกำลังจะเป็นหนังสือในไม่ช้านะครับในเดือนมิถุนายนครับพาท่านผู้ฟังไปฟังเรื่องราวของผู้เชี่ยวชาญการบุญครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเรื่องราวของบรรดานักบุญในคริสตศาสนาครับเป็นมายังไงหรือว่าเรื่องราวของแต่ละคนอัศจรรย์อะไรต่างๆครับเดือนกรกฎาคมครับโควิดสะกิดเรานะครับประโยชน์ที่ได้จากโควิดนะครับหรือว่ามุมมองกับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปผมเพลิดเพลินมากนะครับกับการที่ได้จัดในแบบของฟังหนังดูสาระในภาคพอดแคสต์นะครับจัดแบบนี้ไปสามเดือนเลยนะครับสิงหาตุลาแล้วก็พฤศจิกาครับสามซีซั่นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นซีซั่นแรกก็ปกติครับซีซั่นสองบอกว่าเข้มขึ้นนะครับและซีซั่นที่สามก็คือพฤศจิกามาแปลกนะครับแปลกอีกแล้วนะครับเรื่องราวแปลกๆมีทั่วไปหมดครับเดือนกันยาเราไม่ข้ามเลยไปเพราะว่าเป็นเรื่องราวใกล้ๆกับวันสื่อนะครับก็เลยเป็นตอนสุขสันต์วันสื่อนะครับแล้วก็พามาถึงเดือนสุดท้ายของปีครับเดือนธันวาคม The Spirit of Christmas ครับสนุกสนานนะครับลองมาดูสิครับว่าในบรรดา อี พี ทั้งหมดครับลองจัดอันดับเล่นๆครับช่วงไหนตอนไหน อี พี ไหนมีผู้ฟังเป็นจำนวนมากนะครับอันนี้เราวัดจากยอดวิวครับวัดง่ายๆด้วยนะครับไม่ได้มองว่าในรายการตรงนั้นออกก่อนออกหลังนะครับจัดห้าอันดับมาให้ท่านผู้ฟังลองฟังกันดูนะครับว่าเอ๊ะท่านผู้ฟังมักจะไปฟังเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ยอดอันดับสูงสุดนะครับมียอดวิวยอดปัจจุบันเมื่อวานเข้าไปนะครับก็คือหกร้อยสี่วิวครับเป็นชื่อตอนที่ว่าก่อนที่ความรักจะเริ่มขึ้นก็คือ อี พี หนึ่งของเราเลยครับเพราะฉะนั้นแบบเป็นพอดแคสต์ที่ค่อนข้างเปิดตัวแรงนะครับยังอยู่ในตำแหน่งอันดับหนึ่งตลอดกาลนะครับอันดับสองครับเป็นตอนที่เราเล่าเรื่องราวภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับแม่พระฟาติมานะครับมียอดวิวอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบสาม viewer นะครับก็เป็นภาพยนตร์ที่ ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังคงสนใจนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องการประจักษ์ของแม่พระครับอันดับที่สามครับเป็นเรื่องราวของแม่ชีเทเรซาครับอยู่ที่จำนวนห้าร้อยสี่วิวนะครับเป็นในช่วงเดือนเมษายนนะครับก็เป็น อี พี สิบ นั่นเองนะครับเป็นเรื่องของแม่ชีเทเรซาคุณธรรมคำสอนชีวิตใดๆต่างๆก็น่าสนใจนะครับอันดับที่สี่ครับเป็นเรื่องราวของเราที่เราเล่าเรื่องเกี่ยวกับนักบุญครับได้สี่ร้อยห้าสิบวิวนะครับเป็นเรื่องของประวัตินักบุญตลอดปีนะครับแต่ว่าเราปรับเป็นประวัตินักบุญตลอดเดือนนะครับ อี พี ที่สิบเก้าครับแล้วก็อันดับที่ห้านะครับก็เป็นประเด็นภาพยนตร์อีกนะครับเป็นเรื่องราวของซิสเตอร์ไปทำอะไรในซีรีส์เกาหลีครับติดตามดูก็น่าสนใจนะครับแล้วก็คิดว่าในอนาคตนะครับในปีถัดไปเราคงมีเรื่องราวดีๆสนุกๆครับมาเป็นเพื่อนร่วมทางให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามเราต่อไปนะครับยังไงก็ฝากรายการของพันธมิตรด้วยนะครับนั่นก็คือแปลว่านอกจากรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์คาทอลิกแล้วนะครับเราก็งอกอีกหนึ่งรายการครับชื่อรายการ Better Health Better Life นะครับก็เป็นเรื่องราวของสุขภาพนะครับจัดโดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์นะครับเริ่มมาตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับแล้วก็รายการที่เริ่มพร้อมกันครับอะไรนะครับชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปนะครับโดยดร.จิตราครับสามรายการสำหรับปีนี้นะครับแต่ว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามนะครับเนื่องจากว่าเล่าเกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับมีผู้ฟังสนใจเยอะทีเดียวนะครับปีหน้าก็คงจะต้องมีซีซั่นต่อไปอีกนะครับอันนี้เป็นซีซั่นสามแล้วซีซั่นหนึ่ง สี่ ห้าเรื่องนะครับมีภาพยนตร์ที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสารคดีเรื่องของสมเด็จพระสันตะปาปาเองนะครับสารคดีเรื่องของความทรงจำการบทเทศนะครับอะไรต่างๆแล้วก็มีภาพยนตร์ที่เชื่อมโยงกับศาสนาอีกนะครับรับรองในปีหน้าได้ฟังกันแน่ครับแล้วเราก็อาจจะนำเรื่องราวที่เราทำกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนีซีโนดนะครับหรือว่าปีที่สำคัญของทางคริสตศาสนาที่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับมาอัปเดตกันครับมาเล่าสู่กันฟังคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นตลอดทั้งปีครับเรื่องเล่าปลายปีจะดีจะร้ายชีวิตจะผ่านพ้นไปเราก็ต้องดำเนินต่อไปครับเราคงต้องพบปะเจอเจอสิ่งที่ดีบ้างสิ่งที่เรารู้สึกไม่ดีบ้างนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างครับถ้าเรายังเดินก้าวเข้ามาได้ข้ามผ่านนะครับจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด สู่ปี สองพันยี่สิบสอง อย่างมีความสุขอย่างที่เราพบว่ายังไงก็สุดแล้วแต่ครับชีวิตก็ก้าวเดินไปในการก้าวเดินนั้นนะครับแสดงว่ามีพระพรแสดงว่าเรายังมีแรงนะครับพระคัมภีร์ในวันนี้ครับจากหนังสือของประกาศกอิสยาห์เขาบอกว่า เมื่อเวลาเหมาะสมนะครับฉันซึ่งเป็นพระเจ้าของคุณก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้บันดาลขึ้นหรือเกิดขึ้นนะครับแน่นอนครับเมื่อเวลาเหมาะสมรายการพอดแคสต์คาทอลิกก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก็รับใช้ท่านผู้ฟังมาร่วมหนึ่งปีนะครับก็เป็นความสุขของผู้จัดครับแล้วก็น่าจะเป็นความสุขของผู้ฟังด้วยนะครับที่เปิดผ่านไปผ่านมาแล้วก็ได้รับฟังเรื่องราวดีๆได้ความรู้ได้กำลังใจได้ความสุขได้พบว่าสิ่งที่ถูกซ่อนไว้มีคุณค่าจริงๆมีประโยชน์จริงๆครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับต้องบอกว่าปีหน้าพบกันครับปกติจะบอกว่าสัปดาห์หน้าพบกันมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังปีหน้าพบกันในสัปดาห์ใหม่ในวันใหม่ในปีใหม่ทุกๆสิ่งอย่างเป็นความใหม่ที่รอเราอยู่ครับไปคว้ามันครับก้าวเดินต่อไปพบสิ่งดีๆเสมอนะครับสัปดาห์นี้วันนี้ลาไปก่อนครับปีนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ